สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะคะ คุณลูกค้าโทรมาได้เลยค่ะ หรือว่า แอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ จะมาจากพี่จ๋าเรามาดูที่องค์แรกนะจ๊ะพี่ องค์แรกจะเป็นตลับไม้สีผึ้งหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ จะเป็นตลับกล่องเล็กอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขานะคะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ความกว้างนะคะ พี่ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วกว่าๆนะคะ พี่ส่วนความยาวจะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วครึ่งได้จ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านบนจะมีเหรียญเป็นหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ เปิดมาจะพี่จ๋าด้านในจะเป็นสีผึ้งสีเขียวจ้ะพี่นะคะ จะเป็นสีผึ้งสีเขียวอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ตลับนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ตามสภาพนะคะ พี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะจ๊ะนะคะ เป็นตะกรุดสองดอกมีพระหน้าปกมีหลวงปู่ทิมมีเสวลีแล้วก็จะมีปลานะคะแล้วจะมีพระแล้วจะมีท้าวเวสสุวรรณจ้ะนะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นตลับไม้ของของขุนแผนหลวงเอ่อเอ่อของไม่ใช่ค่ะพี่พูดพูดผิดจ้ะของหลวงปู่ทิมจ้ะพี่นะคะ เป็นตลับไม้ของหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ด้านในจะเป็นสีผึ้งสีเขียวตามภาพเลยนะคะ พี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นอารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าพร้อมมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ จะมีรูปหล่อมีมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะ จะมีผ้าแล้วจะมีเชือกจะมีนะคะ พวกนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่นะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เลื่อมอ่าเลื่อมกรอบพลาสติกนะคะ พี่มีสามห่วงนะจ๊ะมีสามห่วงจ้ะอันนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทจ้ะหนึ่งพันสองร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะหนึ่งพันสองร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นดาวจ้ะพี่เป็นดาวหลวงพ่อพี่นะนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ดาวพ่อพี่นะนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพด้านหลังจะเป็นอย่างนี้จ้ะนะคะ จะมียันนะคะพี่นะคะ จะมียันอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ อันนี้แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ สนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะคะ พี่พี่สามารถโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรหนูใต้คลิปนะจ๊ะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เป็นดาวค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้า ส่วนอันนี้จะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นของหลวงพ่อกลัวนะจ๊ะคุณลูกค้า วัดโกสิตารามนะคะ พี่บ้านแคจังหวัดชัยนาทนะคะ พี่หนูได้มาพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ เปิดมาสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นหนุมานหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่ได้มาสภาพนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นหนุมานหลวงพ่อกลวยนะคะ พี่หนูไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะ พี่ออกจะอาจจะออกหนักๆหน่วงๆหน่อยนะคะ พี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะคุณลูกค้าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าก็จะได้เป็นกล่องอย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะดันแม่ค้าได้มาแบบไหนแม่ค้าก็ขายให้คุณลูกค้าแบบนั้นแหละค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพักกิ่งนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นกิ่งพร้อมกล่องอย่างนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่เป็นกิ่งพร้อมกล่องนะคะพี่หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ กิ่งอะไรไม่ทราบจ้ะพี่เดี๋ยวดูก่อนนะเผื่อเขาเขียนไว้นะคะพี่นะคะ ด้านหน้าเขียนว่าบารมีค่ะพี่หลวงพ่อ วัดบ้านไร่จ้ะพี่นะคะใต้ฐานนะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นเสือนะคะพี่พี่เห็นไหมนะคะ สะท้อนนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าเป็นสีทองค่ะพี่นะคะจะเป็นเสือนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะกิ่งพร้อมกล่องนะคะพี่เป็นพระกิ่งพร้อมพร้อมกล่องกำมะหยี่จ้ะพี่ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะจ๊ะคุณลูกค้านะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ จะมาในกล่องแบบนี้นะคะคุณลูกค้าจะมาในกล่องแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าก็จะใส่กล่องแบบนี้ไปให้คุณลูกค้าเลยค่ะพี่จ๋านะคะชุดนี้แปดร้อยบาทจ้ะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าจ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นอ่าหลวงพ่อทวดจ้ะพี่เป็นกล่องไม้ขีดนะคะ อ่าจังหวัดสงขลานะคะพี่วัดพระโคะนะคะพี่ค่ะนะคะสวยงามมากเช่นกันจ้ะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นอ่าเขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดนะคะพี่นะคะเป็นเนื้อว่านนะจ๊ะพี่เป็นเนื้อว่านนะจ๊ะเนี่ยค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าก็จะได้เป็นพร้อมกล่องอย่างนี้ไปเลยค่ะพี่นะคะอ่าชุดนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าจ๋าตามสภาพนะจ๊ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าพร้อมตะกรุดนะคะด้านในจะมีหมากมีผ้านะจ๊ะพี่นะคะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็นถุงผ้าค่ะพี่ขาเป็นถุงผ้านะคะพี่เขียนว่าวัดละหารไร่นะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวให้ดูนะคะว่าด้านในมีอะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ได้มาอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นขุนแผนนะจ๊ะพี่เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ สภาพด้านในเดี๋ยวให้ดูจ้ะพี่จ๋าสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่จ้ะ ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะคุณลูกค้าเป็นเหรียญเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะคุณลูกค้าเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะจ๊ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะคุณลูกค้าตามภาพนะคะพี่นะคะ พร้อมถุงอย่างนี้นะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าภาพไม่ชัดยังไงสนใจยังไงนะคะพี่ค่ะหรือว่าแม่ค้าไปเร็วเกินหรือว่าภาพเบลอยังไงนะจ๊ะคุณลูกค้าโทรมาคุยโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่หรือ add ไลน์มาจากพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จากกุมารจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ กุมารตัวนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจากคุณลูกค้านะคะตามภาพเลยนะคะพี่ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นกุมารเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่วัดโกสิตารามนะคะพี่พร้อมถุงนะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ มาพร้อมถุงอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อกลวยนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นหนุมานถือธงอย่างนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋าพร้อมถุงอย่างนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าคิดแค่หกร้อยบาทเองจ้ะ แม่ค้าคิดแค่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเป็นของปู่เอี่ยมจ้ะพี่นะคะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะจ๊ะ เป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจากคุณลูกค้านะคะสภาพนะคะพี่ก็เหรียญก็ตามสภาพนะคะพี่พอดีแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ขอบเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่ขานะคะ พร้อมถุงผ้าอย่างพอไม่ใช่ถุงผ้าจ้ะพี่นะคะ พร้อมถุงซิปอย่างนี้นะคะพี่เขียนว่า ปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่หกร้อยบาทจากคุณลูกค้าเห็นชัดไหมถ้าไม่ชัดยังไงนะคะพี่ก็สภาพสึกหน่อยนะคะพี่จะมองยากนิดนึงนะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้าอันนี้จะเป็น อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าลูกอะไรนะคะพี่นะคะ อาจจะถักเชือกเปิดหน้าเปิดหลังแล้วก็จะมีห่วงจ้ะพี่นะคะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะ จะจับขอบเป็นถักเชือกนะจ๊ะพี่เปิดหน้าเปิดหลังมีห่วงจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นตะกรุดจ้ะพี่เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญปูเอี่ยมจากคุณลูกค้านะคะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะตะกรุดจะลงรักทองนะจ๊ะพี่นะคะ จะลงทองนะคะพี่นะคะตามภาพเลยนะคะพี่ ตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะชุดนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญปูเอี่ยมพร้อมตะกรุดนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นมีดจ้ะพี่เป็นมีดปากกาด้ามไม้นะจ๊ะพี่เป็นมีดปากกาด้ามไม้นะคะพี่ค่ะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะตามสภาพเลยนะคะเนี่ยค่ะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่เป็นมีดปากกาหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นด้ามไม้นะคะพี่จ๋านะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นพระงั่งตาแดงจ้ะพี่เป็นพระงั่งตาแดงนะคะคุณลูกค้าตามภาพเลยนะคะพี่ ตามภาพเลยนะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะด้านหลังเป็นยันอย่างนี้นะคะพี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่จ๋าตามสภาพนะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหนุมานปูทิมจ้ะพี่จ๋าอยู่ในกรอบสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่หกร้อยบาทพอจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเป็น หนุมานปูทิมนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่จ๋าแกะรูปเหมือนเป็นพระพุทธนะคะเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจากคุณลูกค้าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าจ๋า เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะคะวัดโกสิตารามนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะคุณลูกค้าเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าเหรียญพ่อแดงนะคะ องค์นี้หกร้อยบาทพอจ้ะนะคะเป็นเหรียญพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่นะคะ ตามภาพจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อกันจ้ะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะเนี่ยค่ะ ตามภาพนะคะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเช่นกันจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อกันจ้ะหกร้อยบาทจ้ะสมเด็จหยกจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ มีแผ่นทองแปะหนึ่งแผ่นนะคะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่ตามภาพนะคะ เป็นสมเด็จหยกนะคะพี่นะคะแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระกิ่งค่ะภายเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะจ๊ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่ตามสภาพนะคะนะคะ พระกิ่งไพลีพินาศจ้ะอันนี้ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าเจ้าสัวปู่บุญจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานหน่อยๆนะคะคุณลูกค้าเห็นรอยจานไหมจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะคุณลูกค้านะคะแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อยู่ในกรอบพลาสติกจ้ะพี่เก่าๆมองยากนิดนึงนะคะพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมเลยค่ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะ เป็นหลวงพ่อเงินหุ้มกระเช้าจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะพี่หุ้มกระเช้าแบบนี้ตามภาพเลยนะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาชีโบจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยมากเลยจ้ะพี่นะคะเป็นพระปิดตาชีโบนะคะ อ่าห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปูนาควัดห้วยจระเข้จ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจากคุณลูกค้านะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยจานนะคะพี่เป็นพระเนื้อเมฆพัดนะจ๊ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญปูเอี่ยมจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญปูเอี่ยมเก่าๆนะจ๊ะคุณลูกค้า อ่าเป็นหลวงพ่อน้อยค่ะพี่กาลาแกะลาหูจะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ มีรอยจานด้านหลังนะคะมีรอยจานด้านหลังด้วยจ้ะ ราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยจะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เต่าจะเต่าไม่ทราบหลวงพ่ออะไรจ้ะพี่ใต้ฐานมียันห้าร้อยบาทจ้ะ ใต้ฐานมียันห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพระเนื้อไม่กับสิทธิ์ค่ะพี่ไม่ทราบที่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะด้านหลังมีรอยจานนะคะ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่ได้มาแบบนี้นะจ๊ะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาทรงเหมือนพระพุทธนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าจันลอยหลวงปู่ทิมนะคะพี่อันนี้หกร้อยบาทจ้ะ จันลอยปู่ทิมนี้นะคะแม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะด้านหลังก็จะมีเป็นรอยจานหลวงปู่ทิมนะคะเห็นไหมจะมีรอยจานหลวงปู่ทิมนะคะเริ่มกรอบพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะจันลอยปู่ทิมจ้ะ อ่าหลวงปู่ทวดค่ะพี่ไฟดับ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า มาแล้ว มาแล้ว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  อันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะพี่จะมีตะกรุด เห็นไหมหนึ่งดอกสองดอกสามดอกจ้ะพี่จะมีสามดอกนะคะพี่นะคะพ่อทวดเนื้อว่านนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ พ่อทวดเนื้อว่านขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทมีตะกรุดอยู่สามดอกนะจ๊ะพี่จะมีตะกรุดอยู่สามดอกนะคะคุณลูกค้าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นลายธงชาตินะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานพ่อเดิมนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อ่าหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่จับขอบจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าเนื้อกระไหลทองนะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่เนื้อกระไหลทองหกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาพ่อแก้วค่ะพี่วัดเครือวันไหมคะพี่นะคะ ไม่แน่ใจนะคะพี่ไม่แน่ใจวัดเครือวันหรือเปล่านะคะพี่อันนี้ก็หกร้อยบาทจ้ะ ปิดตาพ่อแก้วหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่ปิดตาค่ะพี่หลังแบบมีตะกรุดเช่นกันจ้ะพี่ลงรักทองหน่อยๆนะคะพี่นะคะตะกรุดหนึ่งดอกสองดอกสามดอกจ้ะด้านหลังจะเป็นหลังแบบจ้ะคุณลูกค้าหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันจะเป็นพระกิ่งจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่อันนี้หกร้อยบาทจ้ะ กิ่งองค์นี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าจ๋า คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่จ๋าหรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่คุณลูกค้าสามารถโทรมาได้นะคะพี่หรือว่า add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ฝากพี่ๆกดถูกใจกดติดตามให้ช่องแม่ค้าด้วยนะคะพี่ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ